เลขวิ่งสนามบินน้ำครับ งวดที่แล้วให้สองมาครับ บนออกสองห้าสองล่างออกสองสองครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับวันที่หกธันวาคมสองห้าหกแปดครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ เช้าวันที่หกธันวานะครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับเลขออกครับบน สองห้าสองล่างออกสองสองครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับให้มาสองเม็ดเดียวครับ มาทั้งบนทั้งล่างนะครับผมเนาะ วันนี้วันที่หกแล้วครับผม มีใครถูกบ้างเนาะครับผมเนาะกับเลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับผม อากาศตอนเช้าเช้า อากาศดีมากครับผมเนาะ นี่ครับ ลมพัดวีวีครับผมเนาะอากาศเย็นสบายครับ อากาศเย็นสบาย มื้อคืนนี้ครับผมเนาะมีใครถูกบ้างครับ กับของหมอดูเลขเด็ดนะครับเมื่อคืนครับเลขลาวนะครับเมื่อคืนนี้ หมอดูเลขเด็ดครับผมเนาะสี่ห้าเต็มเต็มครับ มาถามแม่น้องคำแพงก่อนนะ ถูกไหมสี่ห้า
ถูกค่ะ
หืม
ถูกค่ะ
ตัวไหนอ่ะ
สี่ห้าเก้าหนึ่งถูกทั้งบนและล่าง
เอา เอาไปใส่เอามาใส่เก่าหนึ่งนะ
เก้า เก้าหนึ่งเลขอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นี่
อ๋อ
มันให้ข้างบนแต่มันลงล่าง แต่ว่าของเพิ่นก็น้อยคู่ก็เลยซื้อบนซื้อล่างไว้
อ๋อเมื่อคืนนี้ครับผมเนาะเลขล่างออก บนหนึ่งสี่ห้าล่างออกเก้าหนึ่งครับ
อืม
ไหนดูซิของ
อ๋อ
พ่อหมอดูเลขเด็ด <coughs> พ่อหมอดูเลขเด็ด คลิปนี้ครับผมเนาะเป็นของอาจารย์รันพนมไพรครับบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับ
ของเซียนอุดรก็เข้าเก้าหนึ่ง
แมนเขาเก้าหนึ่ง
เด็ดนี่ไง
หมอดู
นี่ไง ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์วิ่งวิ่ง วิ่งอัน สลับกันข้างบนวิ่งหนึ่งออกล่างข้างล่างวิ่งห้าออกบน
อืมแหหนึ่งเก้าเลขออกเก้าหนึ่ง
แม่น ก็เลยซื้อบนซื้อล่างไว้เพราะว่าเพิ่นเน้นหนึ่งหกกับหนึ่งเก้านะ
หนึ่งหกหนึ่งเก้าเดียว
ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์
พ่อหมอดู
เพราะว่านี่ลงคลิปอัน
เลขเด็ด
เพราะว่าเก่ามาหลาย
หมู่บ้านนี้ครับเนาะผมลงคลิปให้ เอฟ ซี ทางอยู่ครับผมเนาะ
นี่ของแอดมารวยก็น่าติดตามเด้อ
หมู่บ้านนี้ผมลงคลิปให้อยู่ครับผมเนาะ
นี่ เมื่อวานนี้ลงคลิปไปพร้อมกันเพราะว่าเพิ่นเน้นมาสี่ห้ากับสามห้าของแอดมารวยก็เข้าที่สี่ห้าตรงกันกับของ หมอดูเลขเด็ดเมื่อวานนี้ตรงกันหลายสำนักก็เลย
อืม
ซื้อไว้
หมู่บ้านนี้ผมลงให้อยู่ เอฟ ซี ทั้งช่องจำได้ปะครับผมเมื่อวานผมลงคู่กับเลขล็อกกองฉลากนี่ครับผมเนาะของหมอดูเลขเด็ดนะครับ หน่อยคู่แม่ครับผมเนาะ บนเด่นที่ห้าครับให้สี่ห้ากับหกห้านะครับผมเนาะนี่ครับ สี่ห้าตรงๆเลย
อืม
กลับมาละครับผมเนาะก็ถือว่าน่าติดตามมากครับของหมอดูเลขเด็ดนะครับเพราะว่าเลขบนหลายตัวเนาะอืมเลขบนหลายตัว
แต่เพิ่นบ่หลายตัวแม่น
เลขลาวครับผม
บางเทื่อเพิ่นก็มั่นใจแรงเพิ่นก็ฟันแค่คู่เดียวสองคู่ให้ก็เข้าเนาะ
แม่น
บางเทื่อเพิ่นมั่นใจแรง
เลขบนหลายตัวเอง นี่ครับ อ่ะ
โอเค
คลิปนี้นะครับเป็นของ อาจารย์รันพนมไพรนะครับ บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับผมเนาะ ส่วนใครรอ
ทักทายสบายดีตอนเช้าวัน
เลขวิ่งสนามบินน้ำครับผมเนาะรอก่อนนะครับรอก่อน เลขวิ่งสนามบินน้ำรอก่อนนะครับ มาครับผมเนาะจะมาเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ
ทักทายสบายดีตอนเช้าวันเสาร์จ้า
รบกวนแม่น้องคำแพงหน่อย เมื่อเช้านี้โทรมาแต่เช้าเลย
เพิ่นให้แนวทางเพิ่นไปคุยธุระไป
แม่นบอโทรมาแต่เช้าหรือเมื่อเช้านี่หมอดูเลขเด็ดให้มาให้
เพิ่นขับเพิ่นขับรถแท็กซี่บ่เพิ่นเพิ่นขับรถรับส่งบ่
ให้ฮานอย แม่นบอ
ขับรถอืมอยู่ในกรุงเทพ
<coughs> มา มาเขียนสิมา มาเร็วเอานี่ออกก่อนอันนี้ใส่นี่นะ ไม่ใส่ก็ได้
ออกเอ้า
เอาออกก็ได้โอเคปากกามา เลขวิ่งสนามบินน้ำรอก่อนเด้อครับผมเนาะเดี๋ยวให้เอาตัวไหนมาดูก่อนสิ ของอาจารย์ รันพนมไพรนะครับผมเนาะ อยู่ไหนเอ่ยเนาะหาก่อน อาจารย์รันพนมไพร นี่ไง เลขวิ่งสนามบินน้ำมาที่สอง นี่ครับผมเนาะ บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับเลขวิ่ง วี ไอ พี ครับบนเด่นที่แปดครับ ให้เจ็ดแปดนะครับล่างเด่นที่ศูนย์ครับ
ใครสนใจแนวทางของอาจารย์ไหน
ให้ศูนย์ห้าครับ
อย่าลืม
มาครับ จะมาเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ วันนี้วันที่หกแล้วใกล้ปีใหม่แล้วครับผม
ใครสนใจแนวทางของ
ทำอะไร
อาจารย์
นะจับให้ก่อนแป๊บหนึ่ง
ไหน สำนักไหนให้แจ้งมาจ้า
จับให้ก่อนแป๊บหนึ่ง ของอาจารย์รันพนมไพรเลขวิ่ง VIP ครับ VIP เลขวิ่ง VIP บนครับ เด่นที่แปดครับ บนเด่นที่แปดให้มาเจ็ดแปดครับ ให้เจ็ดแปดล่างครับ เด่นที่ศูนย์นะครับ ล่างเด่นที่ศูนย์ให้ที่ศูนย์ห้านะครับ ลงวันที่โอเค นี่ครับผมเนาะเลขวิ่ง VIP ของอาจารย์รันพนมไพรนะครับอ่ะโอเคครับผมเนาะสำหรับใครที่รอเลขวิ่งสนามบินน้ำรอก่อนนะครับรอก่อน <coughs> นี่ครับโอเคครับผมเนาะมาแคปหน้าจอเด้อนะครับผมอาจารย์รันพนมไพรครับเลขวิ่ง VIP ครับบนเด่นที่แปดครับให้มาเจ็ดแปดเม็ดเดียวครับล่างเด่นที่ศูนย์ครับให้ศูนย์ห้านะครับวันนี้วันเสาร์ที่หกนะครับผมเนาะถ้าใครอยากได้แนวทางเลขลาวครับผมเนาะของหมอดูเลขเด็ดครับไปกดติดตามได้ทางช่องน้องคำแพง channel นะครับทาง YouTube นะครับทำอะไร
อืม
กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ